เพราะความมั่งคั่งร่ำรวยกับการหาเงินเก่ง มันเป็นคนละเรื่องกัน หลายๆคนอาจจะคิดว่าถ้าหากใครก็ตามที่สามารถที่จะหารายได้ให้กับตัวเองได้มาก เขาก็คือคนที่รวย จริงๆแล้วการหาเงินเก่งหรือการหารายได้เก่ง มันเป็นแค่โอกาสหนึ่งที่จะทำให้เขาเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย เพราะองค์ประกอบของความมั่งคั่ง มันไม่ใช่แค่หารายได้เป็นหารายได้เก่งเท่านั้น การที่คนเราจะมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ มันต้องมีองค์ประกอบอื่นๆด้วย องค์ประกอบเหล่านี้นะคะ นอกจากหาเงินเก่ง ออมเก่ง รู้จักใช้จ่าย และสุดท้ายจะต้องสามารถนำไปต่อยอดได้ สิ่งเหล่านี้ต่างหาก ถ้าคุณมีครบ คุณจึงสามารถเรียกได้ว่าเป็นคนรวย เป็นคนที่มีความมั่งคั่ง วันนี้หลายๆครั้งเราอาจจะเห็นว่าบางคนหาเงินได้มาก แต่กลับสร้างปัญหามากกว่าคนที่มีรายได้น้อยซะอีก นั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้มีองค์ประกอบของความมั่งคั่งที่ครบถ้วน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากคุณอยากจะเป็นคนที่มั่งคั่ง เหลือเฟือ นอกจากคุณจะมีความสามารถในการหาเงินเก่งแล้ว คุณยังจะต้องรู้จักใช้จ่าย อย่างมีเหตุผล รู้จักออมเงิน และสุดท้ายจะต้องนำเงินนั้นไปต่อยอดได้ ความมั่งคั่งไม่ได้วัดกันที่หาได้เท่าไหร่ แต่วัดกันที่เก็บได้เท่าไหร่ต่างหาก สำหรับ podcast วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ ถ้าหากว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของจอยเอาไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ